เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2565 ณ โรงแรมไมด้าแกรนด์ ทวารวดี จังหวัดนครปฐม คุณวิชัย ศรีขวัญ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้นำคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ซึ่งประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุธาสินี สิริโภคาภิรมย์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร และคุณสุภารัตน์ สินสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี ได้เข้าร่วมการประชุมในการกำหนดแนวทางแผนงานโครงการ ในการสนับสนุนการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ร่วมของมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งจัดโดยกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม สำหรับการจัดประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมสืบเนื่องจากการประชุมเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏในกลุ่มภาคกลางได้ร่วมกันในการกำหนดแนวทางแผนงานโครงการในการสนับสนุนการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ร่วมของมหาวิทยาลัยราชภัฏให้มีความสอดคล้องกับแผนงานยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันตามยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันของรัฐบาล โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ให้เกียรติเป็นประธานการประชุม